สาวมุสลิม เชค ดร.ยูซุฟ อัลกอรอดอวีเขียน อันอักแปลและเรียบเรียง ภารกิจข้อที่ 4 จงเลือกเดินบนทางสายกลาง ภารกิจข้อที่ 4 จงเลือกเดินทางสายกลาง ซึ่งเป็นแนวทางที่สมดุล แนวทางที่สมส่วนและพอดี ขอให้ออกห่างให้ไกลจากแนวทางที่เกินเลย และแนวทางที่คับแคบ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า วัสสมาอะรฟะอะฮาวะวะดะอัลมีซาน อัลลาตะตะกอฟินมีซาน วะอะกีมุนวัสนะบินกิสติวะลาตุกซิรุนมีซาน ความว่า และชั้นฟ้านั้น พระองค์ทรงยกมันไว้สูง และทรงวางความสมดุลไว้ เพื่อพวกเจ้าจะไม่ละเมิดในเรื่องความสมดุล และจงดำรงการชั่งอย่างเที่ยงธรรม และอย่าให้ขาดหรือหย่อนในความสมดุล ผู้แปลตั้งใจจะแปลคำว่าอันมีซาน โดยใช้คำว่าความสมดุลในทุกอายะห์ แต่ความสมดุลที่ถูกกล่าวถึงอันแรกเป็นความสมดุลที่อยู่ในการสร้าง ส่วนความสมดุลที่กล่าวต่อมาอยู่ในการใช้ชีวิตมนุษย์ เป็นการสานความสมดุลระหว่างการสร้างกับชีวิตเข้าด้วยกัน นี่เป็นสัจจะแห่งดุลยภาพ อ้างในฟิซาลาลินกุรอานของอุสตาดไซยิดกุตุบเล่มที่ 6 หน้าที่ 3449 ถึง 3450 สุเราะห์อัลเราะห์มาน อายะห์ที่ 7 ถึง 9 แนวทางนี้ไม่ละเมิดออกจากขอบเขต หรือไปกำหนดให้มันคับแคบ ไม่มีการเกินเลย หรือไปจำกัดมัน ไม่มีการเลยเถิดเกินพอดี หรือไปปฏิเสธมัน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ โดยรายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ความว่า พวกท่านจงระวังความเลยเถิดในศาสนา แท้จริงผู้คนก่อนหน้าพวกท่านได้พินาศไปแล้ว เนื่องจากความเลยเถิดในเรื่องศาสนา คือการถือศาสนาด้วยความแข็งกร้าวสุดโต่งออกไปจากกรอบที่ศาสนากำหนด บันทึกในสุนันอันนะซาอี และมีรายงานจากท่านอิบนุมัสอูด รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า พวกสุดโต่ง หมายถึง การแข็งกร้าวในเรื่องที่จริงๆแล้วศาสนาได้ทำให้มันมีขอบเขตที่กว้างขวาง ได้พินาศแล้ว พวกสุดโต่งได้พินาศแล้ว พวกสุดโต่งได้พินาศแล้ว บันทึกในซอฮีห์ มุสลิม ในกีตาบ เล่มที่ 47 หะดีษที่ 10 พวกสุดโต่ง ได้แก่พวกที่กระทำเลยเถิดเกินที่กำหนดไว้ พวกเหล่านี้ได้ออกจากขอบเขตที่ศาสนาทำให้ง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดโดยอัลกุรอานและซุนนะห์ เพราะฉะนั้นพวกที่ทำตัวเกินเลย คือกลุ่มที่จะพินาศ พวกที่ทำตัวสุดโต่ง คือกลุ่มที่จะพินาศ เรื่องนี้ ท่านอาลีบินอบีตอลิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า พวกท่านจงยึดทางสายกลาง ผู้ที่อยู่หลัง หย่อนยานต้องยึดมัน ส่วนผู้ที่เลยไปแล้ว ต้องหวนกลับ ฉะนั้นพวกที่เฉื่อยชา ต้องหันมายึดแนวทางนี้ ส่วนพวกที่รีบร้อน ก็ต้องหันกลับมา หวนกลับมาหาแนวทางนี้ คือแนวทางสายกลาง เช่นเดียวกับ ท่านอิหมัมฮาซันอันบัสรีได้กล่าวว่า ศาสนานี้ อยู่ระหว่างพวกที่เลยเถิดกับพวกที่หย่อนยาน เราต้องการให้แนวทางสายกลางเป็นแนวทางของประชาชาติสายกลาง เราต้องการให้คนหนุ่มสาวของเรา เมื่อมีความเข้าใจอิสลามแล้ว ก็อย่าได้ทำตัวเลยเถิด และในทางกลับกันก็อย่าทำตัวคับแคบเช่นกัน คนหนุ่มสาวของเราจงอย่าทำตัวเกินเลย ในทำนองเดียวกันอย่าปฏิเสธบางอย่าง เราต้องการให้คนหนุ่มสาวของเราเรียงลำดับความสนใจ ดังเช่น ให้สนใจต่ออุซูล หลักพื้นฐาน ก่อนเรื่องฟุรุ รายละเอียด ให้ความสำคัญต่อฟารออิด สิ่งที่บังคับต้องกระทำ ก่อนนวาฟิน สิ่งที่ส่งเสริมให้กระทำ ให้มีความจริงจังต่อมุฮัรรอมัต สิ่งต้องห้าม ก่อนมุตชาบิฮัต เรื่องที่ยังคลุมเครือ ให้ใส่ใจต่อกะบาอิร บาปใหญ่ ก่อนซะกออิร บาปเล็ก ให้มามองเรื่องกุลลิยาต หลักการครอบคลุม ก่อนเรื่องยุสอียาต รายละเอียดปลีกย่อย ให้เอาจริงเอาจังกับ กอตอียาต เรื่องที่มีหลักการชี้ชัดเด็ดขาด ก่อนซอนนิยาต เรื่องที่มีความหมายหลายนัยยะ หรือเยาฮัร เรื่องที่เป็นแก่นแท้ก่อนชักกล เรื่องที่ยังสับสน สงสัย หมายความว่า เราต้องการให้คนหนุ่มสาวของเราเข้าใจ ฟิกฮูอัลเอาลาวิยาต หรือฟิก เกี่ยวกับลำดับความสำคัญก่อนหลัง ที่ปรากฏอยู่ในคำสอนของศาสนานี้ และเข้ามารับภารกิจแห่งอิสลามแต่ละระดับ แต่ละขั้นตามลำดับ ตัวอย่างเช่น ลำดับความสำคัญของหลักการอิสลามที่ถูกสั่งใช้ มีดังนี้ ประเด็นต่างๆในเรื่องอะกีดะห์ หลักยึดมั่นนั้น เป็นเรื่องลำดับแรก หลังจากนั้นก็เป็นหลักการรากฐานที่เป็นฟัรดูต่างๆเช่น หลักการอิสลาม5ประการ การกล่าวชะฮาดะห์ การละหมาด การจ่ายซะกาต การถือศีลอด และฮัจญ์ หลังจากนั้นก็ฟัรดูต่างๆที่ไม่ใช่รากฐาน หลังจากนั้นก็เป็นวาญิบ หรือหน้าที่จำเป็นต่างๆ ถ้าไม่กระทำถือว่าบาป ซึ่งเป็นเรื่องที่เล็กกว่าเรื่องฟัรดู แต่มีความเหนือกว่าเรื่องมุสตะฮับ หรือเรื่องที่ส่งเสริมให้กระทำ ถ้าไม่กระทำไม่บาป จากนั้นจึงจะเป็นเรื่องที่ส่งเสริมให้กระทำ ทำอย่างนี้แหละ เราถึงจะได้พบกับความกลมกลืนของหลักการอิสลามที่ถูกกำหนดมา จึงจำเป็นที่เราต้องรู้จักความกลมกลืนนี้ และเราต้องเข้าใจ ลำดับความสำคัญนี้ จากนั้นในอีกด้านหนึ่ง คือด้านสิ่งที่ต้องห้าม มีเรื่องที่ใหญ่ที่สุดก็คือกุฟร การปฏิเสธศรัทธา และชิรกุ การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺตะอาลา ซึ่งเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้อภัย อัลลอฮฺได้กล่าวว่า อินนัลลอฮะลายักฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมัยยะชา แท้จริงอัลลอฮ์จะไม่ทรงอภัยโทษ ให้แก่การที่สิ่งหนึ่งจะถูกให้ภาคีแก่พระองค์ แต่พระองค์จะทรงให้อภัยโทษ กับสิ่งอื่นนอกจากนั้น สำหรับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ สุเราะห์อันนิซา อายะห์ที่116 จากนั้น ก็เป็นบาปใหญ่ทั้งหลายที่รองจากนี้ บาปใหญ่ทั้งหลายก็มีความแตกต่างกัน บางหะดีษได้กล่าวว่าอักบัรอัลกะบาอิร ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาบาปใหญ่ ฉะนั้นในบาปใหญ่ก็มีบาปใหญ่ทั่วไป กับบาปใหญ่ที่สุด จากนั้น ก็เป็นบาปเล็ก ซึ่งเป็นที่ต้องห้าม หลังจากนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องมุตชาบิฮัต สิ่งที่คลุมเครือ ซึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไร เป็นระดับที่อยู่ระหว่างสิ่งที่ฮาลาล สิ่งอนุมัติ และฮารอม สิ่งต้องห้าม นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่มักรุห์ สิ่งที่น่ารังเกียจ ซึ่งมีทั้งมักรุห์ที่ต้องห้าม และมักรุห์ที่อนุญาต มักรุห์ที่ต้องห้ามจะอยู่ใกล้ฮารอม ส่วนมักรุห์ที่อนุญาตจะอยู่ใกล้กับสิ่งที่ฮาลาล นี่เป็นระดับต่างๆที่แตกต่างกัน ที่เราต้องให้ความสนใจ เราต้องไม่นำแต่ละระดับมาผสมปนเปกัน ทุกวันนี้มักจะมีคนลุกขึ้นก่อสงครามเนื่องจากเรื่องสุนัต คือการกระทำที่ได้รับการส่งเสริมให้กระทำ ไม่ได้บังคับให้กระทำจริงๆแล้วมนุษย์คนใดคนหนึ่งจะไม่ถูกตำหนิ เพราะเขาทิ้งสุนัต ชายคนหนึ่งได้กล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ฉันจะไม่เพิ่ม และจะไม่ลด เมื่อเขากล่าวถึงเฉพาะเรื่องฟัรดูได้แก่เรื่องละหมาดฟัรดู เรื่องซะกาตเรื่องถือศีลอดเป็นต้น อธิบาย หะดีษนี้ไม่ได้ลดคุณค่าของนวาฟิล ข้อปฏิบัติที่ศาสนาไม่ได้บังคับ ซึ่งมีอยู่มากมาย แต่เป็นการบอกเงื่อนไขที่จำเป็นที่สุดของการได้เข้าสู่สวรรค์ ซึ่งหะดีษเริ่มต้นกล่าวถึงการไม่ตั้งภาคี ชิริก ก่อนเป็นเบื้องต้น ถึงจะมาที่ละหมาด และสิ่งที่เป็นฟัรดูต่างๆแต่ในความเป็นจริงบรรดาซอฮาบะห์ ต่างก็ปฏิบัตินวาฟิลทั้งสิ้น เพื่อแสวงหาความเป็นเลิศ ที่จะได้เป็นที่รักและใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะอาลา อย่างไรก็ตาม เงื่อนไขพื้นฐานนั้นมีไม่กี่อย่าง และทุกคนต้องทำได้ไม่ยาก หะดีษนี้ รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์บันทึกในซอฮีฮ์อัลบุคอรี ในกิตาบเล่มที่24หะดีษที่3และในซอฮีฮ์มุสลิมกิตาบเล่มที่1หะดีษที่15 และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวถึง เขาว่า ใครก็ตาม ที่ต้องการสุขใจในการมองบุรุษหนึ่ง ที่อยู่ในสวรรค์ ก็จงมองดูชายคนนี้เถิด ฉะนั้น จะต้องไม่มีการเรียกร้อง ให้ก่อไฟแห่งสงครามและเปิดสนามรบ อันเนื่องจากการละทิ้งสุนัต มีผู้คนไม่น้อยที่ทุ่มเทความตั้งใจไปเพื่อก่อไฟแห่งสงคราม อันเนื่องมาจากประเด็นปัญหาปลีกย่อยทางศาสนา เรามีทัศนะอย่างหนึ่ง ส่วนคนอื่นก็มีทัศนะอีกอย่างหนึ่ง ทำไมเราไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นๆเช่นเดียวกันคนอื่นๆก็ควรเปิดโอกาสให้เรา ทำไมเราต้องคิดว่าทัศนะ ความเห็นของเราถูก ทั้งที่บางทีอาจจะผิดก็ได้ และทัศนะความเห็นของคนอื่นที่ผิด ก็อาจจะถูกก็ได้ ทำไมเราไม่กล่าวดังที่ท่านอิหมัมชาฟีอีเราะห์มะตุลลอฮุอะลัยฮิได้กล่าวไว้ว่า ทัศนะของฉันที่ถูกก็อาจจะผิด และทัศนะของคนอื่นที่ผิดก็อาจจะถูกก็ได้ นี่เป็นการเปิดโอกาสในการวิเคราะห์ ทัศนะทั้งสองฝ่าย การเปิดโอกาสในการประเมินว่าอีกฝ่ายถูกนั้น จะทำให้ระยะห่างระหว่างสองฝ่ายใกล้กัน เราต้องการให้คนหนุ่มสาวของเราละทิ้งท่าทีที่แข็งกร้าวในการดะวะห์ การทำงานรับใช้ศาสนา ขอให้พวกเขาสร้างงานดะวะห์โดยผ่านอัลฮิกมะห์ วันเมาอิซออันฮะซะนะห์ วิทยาปัญญาและคำตักเตือนที่ดี ดังที่อัลลอฮุตะอาลาได้สั่งไว้ ให้มีความนุ่มนวลและสุภาพ อัลลอฮุตะอาลาได้กล่าวถึงรอซูลของพระองค์ไว้ว่า วะลากุนตะฟัซซัน กอลีซันกอลบิ ลังฟัดดูมินฮาวลิก และหากเจ้าเป็นผู้ประพฤติหยาบช้า และมีจิตใจแข็งกระด้างแล้วไซ แน่นอนพวกเขาก็ย่อมแยกตัวออกไปจากรอบๆเจ้ากันแล้ว สุเราะห์อัลอิมรอนอายะที่159เราปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างแนวทางที่สมดุล และมีความนุ่มนวล เมื่อความนุ่มนวลเข้ามาในเรื่องใด เรื่องนั้นก็ได้รับการประดับประดาให้สวยงาม เมื่อเรื่องที่แข็งกร้าวได้เข้ามาในเรื่องใด เรื่องนั้นก็ถูกเมิน ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวแก่ท่านหญิงไอชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮา เกี่ยวกับจุดยืนหนึ่ง ที่ท่านหญิงได้มีท่าทีที่แข็งกร้าวกับพวกยะฮูดี ซึ่งพวกนี้ได้สร้างความรำคาญให้แก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยพวกเขา กล่าวทักท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อัสซามุอะลัยกะ อัสซามจงประสบกับท่าน ซึ่งคำว่าซาม หมายถึง ความตายความพินาศ ซึ่งทำให้ท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ตอบกลับไปว่า อะลัยกุมอัสซามุวัลละนะ อัสซามและการสาปแช่งจงประสบแก่พวกเจ้า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวต่อท่านหญิงว่า โอ้ไอชะห์ แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักความนุ่มนวล ในการงานทุกการงาน ท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า ท่านไม่ได้ยินในสิ่งที่พวกเขากล่าวหรือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอบว่า กุนตุวะอะลัยกุม ฉันได้ตอบเพียงคำว่า วะอะลัยกุมและแก่พวกท่านไปแล้ว เรื่องราวทั้งหมดบันทึกอยู่ในซอฮีฮ์อัลบุคอรี ดังนั้น เมื่อพวกเขากล่าวว่า ซาม หมายถึง ความตายความพินาศจงมีแก่ท่าน ก็ให้กล่าวตอบว่าวะอะลัยกุม และแก่พวกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อินนะกะมัยยิตูวะอินนะฮุมมัยยิตูน แท้จริงเจ้าจะต้องตาย และแท้จริงพวกเขาจะต้องตาย สุเราะห์อัสซุมัร อายะห์ที่30และอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวอีกว่า ความว่า และเราไม่ได้ทำให้บุคคลใดก่อนหน้าเจ้า อยู่ยั่งยืนนาน หากเจ้าตายไป พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ยืนยงตลอดไปกระนั้นหรือ สุเราะห์อัลอัมบิยะห์ อายะห์ที่34แบบนี้แหละคือบุคลิกของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา มีความนุ่มนวล และสุภาพอย่างนี้แหละ การใช้ความแข็งกร้าวในการดะวะห์ ท่ามกลางคนหนุ่มสาว ประหนึ่งว่าเมื่อพวกเขาอ่านอายะอัลกุรอานที่ว่า อุตอูอิลัสซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะติวัลเมาอิซะตินฮะซะนะ วะญาดินฮุมบิลลตีฮิยะอะห์ซัน ความว่า จงเรียกร้องสู่แนวทางแห่งพระเจ้าของเจ้า ด้วยวิทยาปัญญาและการตักเตือนที่ดี และจงโต้แย้งพวกเขา ด้วยสิ่งที่ดียิ่ง สุเราะห์อันนะฮลู อายะห์ที่ 125 เหมือนกับว่า เขาได้เปลี่ยนคำว่าอะห์ซัน ที่ดียิ่ง โดยเติมจุดบนตัวฮะ กลายเป็นตัวเคาะ และเติมจุด3จุดบนตัวซีน กลายเป็นตัวชีน เขาก็เลยอ่านเป็นอักชัน ซึ่งแปลว่าที่หยาบคายยิ่ง แทนที่จะอ่านว่า บิลลาตียะอะห์ซัน ด้วยสิ่งที่ดียิ่ง เราจึงขอเตือนว่า ความแข็งกร้าว หรือความก้าวร้าวในงานดะวะห์ เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น อิสลามเป็นแนวทางแห่งดุลยภาพ แนวทางสายกลาง แนวทางที่สมส่วน ซึ่งควรอย่างยิ่งที่คนหนุ่มสาวของเรา ต้องทำความเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์แล้ว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เราเข้าใจ จึงจำเป็นที่เราต้องเข้าใจภาพที่เป็นแบบนี้ ต้องเข้าใจแนวทางลักษณะนี้ นี่คือภารกิจ ข้อที่ 4 แด่คนหนุ่มสาวมุสลิม